สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวอัปเดตหลังจากทีมชาติไทยของเราเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เกมล่าสุดที่เจอกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยเราคือเกินความคาดหมายครับเล่นกับซาอุแล้วไม่กลัวเลยครับกล้าแลกกล้าที่จะสู้กล้าที่จะบิวอัพจนซาอุเองก็ต้องระแวงเราครับโค้ชมาเชนี่โค้ชระดับโลกเองก็ต้องถึงกับแก้เกมอุตลุดเลยเพราะว่าไทยเรามาเหนือเมฆจริงๆระบบของอิชิเนี่ยเชื่อใจไว้ใจได้เลยครับตอนนี้ไม่กลัวครับสำหรับอุซเบย์ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่เราจะต้องเจอซึ่งการเสมอซาอุครั้งนี้ก็เรียกว่าคอมเมนต์แตกแตนทั้งอาเซียนทั้งเอเชียกันเลยครับทีมไทยเนี่ยเป็นทีมที่สี่เท่านั้นที่ยังไม่เสียประตูในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็มีสี่ทีมแค่นั้นหนึ่งในนั้นก็เป็นไทยเรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับซึ่งทางญี่ปุ่นเองแล้วก็อาเซียนเองได้คอมเมนต์กันแตกแตนเลยชื่นชมไทยเราเยอะแยะมากมายเลยทั้งบอกว่าโอ้โหเกมนี้ไทยเล่นในเหนือความคาดหมายจริงๆโดยหนังสือของญี่ปุ่นครับเขาก็ได้ออกมาพาดหัวตัวใหญ่ชูฮกระบบของอิชิที่ทำให้ไทยเนี่ยพังอาจเอเชียขนาดนี้ครับสื่อญี่ปุ่นก็บอกว่าทีมชาติไทยที่นำโดยอิชิเนี่ยทะลุเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายอย่างน่าทึ่งสามเกมติดต่อกันที่ไม่เสียประตูและก็จะพบกับอุซเบย์ในรอบต่อไปซึ่งเขาได้ยกเกมนี้มาเลยครับเขาบอกว่าอิชินำทีมไทยพบกับซาอุดิอาระเบียอันดับที่ห้าสิบหกของโลกและจบด้วยการเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ การชนะหนึ่งเสมอสองพวกเขามีห้าแต้มและจบอันดับสองของกลุ่มจากแมตช์กับโอมานได้มีการเปลี่ยนผู้เล่นยกชุดแต่พวกเขายังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่น่าทึ่งเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งเกมรุกและก็เกมรับต้านซาอุได้อย่างน่าเหลือเชื่อผู้เล่นมีระดับความเข้าใจในแนวรับที่สูงมากและพวกเขาจบเกมที่สามติดต่อกันโดยที่ไม่เสียประตูเลยนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสื่อของญี่ปุ่นที่ได้ออกมาพูดถึงชาติไทยเราและก็พูดถึงอิชิครับที่คุมทีมได้เหนือเมฆเหลือเกินคุมยังไม่ถึงเดือนครับแต่ก็เห็นระบบที่ชัดเจนเห็นระบบการเล่นที่มันไปต่อได้สำหรับทีมชาติไทยเราครับถ้าไปเวญี่ปุ่นก็ต้องอิชิเนี่ยแหละครับไปต่อได้แน่นอนสำหรับฟุตบอลไทยของเราถ้ามีระบบการเล่นชัดเจนแบบนี้ผู้เล่นก็วิ่งกันลืมตายรู้หน้าที่ของตัวเองซึ่งแอดก็ได้วิเคราะห์สรุปหลังเกมไปแล้วครับกับคลิปล่าสุดที่สรุปหลังเกมทีมชาติไทยเราพบกับซาอุดิอาระเบียไปชมกันได้นะครับส่วนคอมเมนต์ของแฟนญี่ปุ่นครับก็มีเข้ามาคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ยังไม่จัดเต็มเดี๋ยวจะจัดเต็มให้ทีหลังครับอันนี้ก็รับชมพอหอมปากหอมคอครับก็มีคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆของญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาคอมเมนต์กับบทความนี้ของสื่อญี่ปุ่นที่พูดถึงทีมชาติไทยเราและก็อิชินะครับโดยคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทีมชาติไทยสามารถเสมอกันได้ด้วยผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมสุดท้ายได้จุดโทษแต่การฟาวล์ที่เขาหยุดด้วยเท้านั้นดีและเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากๆอันนี้ก็ชื่นชมผู้รักษาประตูเราครับเซฟจุดโทษจากซาอุได้แล้วก็หลายๆครั้งเหนียวหนึบเป็นว่าเล่นเลยต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับบอกว่าประเทศไทยมีการป้องกันที่ดีแต่ว่าการโต้กลับยังไม่อันตรายการโจมตีของอุซเบกิสถานนั้นรุนแรงกว่าซาอุดิอาระเบียมีความเร็วในการวิ่งและการโจมตีเด็ดขาดฉันคิดว่ามันยากเมื่อพูดถึงการแข่งขันด้านความคล่องตัวเนี่ยครับญี่ปุ่นก็เตือนเราครับว่าอุซเบย์เนี่ยโจมตีดีกว่า ซาอุได้หลายเท่ามากก็จริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับอุซเบย์เนี่ยเป็นทีมเวิร์กที่ดีซาอุจะเป็นทีมเวิร์กที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเน้นความสามารถเฉพาะตัวครับแต่ว่าอุซเบย์ไม่ใช่แบบนั้นทักษะดีแล้วก็ระบบการเล่นของทีมดีสำหรับอุซเบย์นะครับจากที่ดูนะในเกมที่พบกับออสเตรเลียเอาเรามาต่อที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าผู้เล่นบางคนกำลังเล่นที่ญี่ปุ่นและพวกเขาตกลงที่จะเล่นในเกมอุ่นเครื่องในวันปีใหม่ฉันมีความประทับใจที่ต่อทีมชาติไทยและฉันหวังว่าคุณจะทิ้งผลลัพธ์ที่ดีไว้เมนต่อมาก็บอกว่าผู้กำกับอิชิทำหน้าที่ได้ดีมากไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาคือทีมไทยที่เราเจอในวันปีใหม่ฉันคิดว่าผู้จัดการอิชิกำลังได้รับชื่อเสียงอย่างมากในประเทศไทยอีกเมนหนึ่งก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าช่องว่างระหว่างประเทศมหาอำนาจกับประเทศอันดับกลางของเอเชียกำลังแคบลงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและมีความหลงใหลในฟุตบอลอย่างมากดังนั้นผมคิดว่ามันจะเติบโตขึ้นไปอีกอีกเป็นหนึ่งก็บอกว่าคุณอิชิอายุห้าสิบหกปีคุณดูอ่อนเยาว์และดูเหมือนว่าเขาจะตื่นเต้นกับการทำงานในประเทศไทยมากกว่าการทำงานในญี่ปุ่นเป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนชาวญี่ปุ่นครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์พูดถึงไทยเราครับอันนี้ยังไม่จัดเต็มนะเป็นแค่น้ำจิ้มเดี๋ยวคลิปต่อไปแอดก็จะจัดหนักจัดเต็มกับคอมเมนต์ของญี่ปุ่นให้เลยนะครับส่วนคอมเมนต์ของอาเซียนครับก็เรียกว่ายกย่องชูโรงคารวะเรามากๆสำหรับอาเซียนนะครับที่เห็นเราต่อสู้กับซาอุดิอาระเบียได้แบบนี้แล้วก็เป็นชุดสำรองของเราทั้งหมดด้วยเป็นการ rotation ผู้เล่นยกทีมครับก็ทำให้อาเซียนงงกันตาแตกเลยครับว่าทำไมทีมชาติไทยถึงส่งชุดนี้ลงเล่นกับซาอุแล้วทำไมถึงเล่นดีเสมอกับซาอุดิอาระเบียได้ซึ่งแอดก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วในคลิปนี้นะครับซึ่งเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกของอาเซียนเนี่ยเขาบอกว่าความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขอให้คุณโชคดีประเทศไทยอีกเมนต์หนึ่งก็บอกว่าความรักของฉันที่มีต่อคีร์กิสถานนั้นไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้แต่ครั้งนี้ฉันจะเชียร์คุณประเทศไทยเพื่ออาเซียนของเราเมนต่อมาครับบอกว่าประเทศไทยทีม บี ดีมากน่าจะสามารถเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้เจอกับอุซเบย์รอบสิบหกทีมและกาตาร์ปาเลสไตน์ในรอบแปดเมื่ออินโดนีเซียจะเจอกับออสเตรเลียและเกาหลีใต้กับซาอุเนี่ยครับเมนนี้ก็บอกให้เราเนี่ยมองไปถึงรอบแปดทีมแล้วครับอินโดนีเซียก็เข้ารอบเหมือนกันนะครับจากการที่โอมานเสมอกับคีร์กิสถานทำให้อินโดนีเซียเข้ารอบเขาก็เฮกันลั่นเลยนะครับอินโดนีเซียเอาเรามาต่อที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่า ประเทศไทยยังคงเป็นราชาแห่งอาเซียนความหวังของอาเซียนพวกเขาสมควรได้รับมันเมนต่อมาก็บอกว่า ในฐานะชาวอิหร่านที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยภูมิใจอย่างยิ่งกับทีมชาติไทยทีมเดียวหลังจากผ่านสามนัดสามคลีนชีตน่าทึ่งครับเราไม่เสียประตูเลยกับการแข่งขันเอเชียนคัพในรอบแบ่งกลุ่มไม่เสียประตูครับทั้งที่เราอยู่ในสายกับโอมานซาอุดิอาระเบียและก็คีร์กิสถานเป็นสายที่อันดับโลกเหนือกว่าเราทั้งนั้นครับแต่ว่าเราไม่เสียประตูแล้วก็เข้ารอบเป็นอันดับสองของทีมด้วยเออมันจะดีอะไรขนาดนี้นะครับเอาละต่อกันที่อีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าประเทศไทยมันช่างน่าทึ่งมากดีที่สุดของอาเซียนพวกเขาคุ้มค่าที่จะเล่นฟุตบอลโลกกำลังจะไปรอรอบต่อไปเมนต่อมาเขาบอกว่า ประเทศไทยส่งตัวสำรองลงทั้งหมดมาเล่นในวันนี้ตำแหน่งทั้งหมดคือผู้เล่นสำรองและยังไม่เสียคะแนนพวกคุณเก่งมากอีกเป็นหนึ่งก็บอกว่าเป็นการเล่นที่ดีสำหรับประเทศไทยจากเม็กซิโกฉันดีใจที่เห็นพวกคุณเล่นได้ดีในฟุตบอลศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้อีกเป็นหนึ่งก็บอกว่าเป็นเกมที่ดีและก็น่าทึ่งมากรักคุณประเทศไทยจากกาน่าโอ้กาน่าก็ชื่นชมเราดูเราเหมือนกันนะครับต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งเลยครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าประเทศไทยมีระดับเดียวกันกับอาหรับพวกเขาได้พบโค้ชที่เหมาะสมแล้วขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยฉันเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีผู้รักษาประตูใหม่ที่ดีมากสองคน เอ็ม วี พี ในวันนี้คือผู้รักษาประตูของไทยช่างน่าทึ่งจริงๆอีกเป็นหนึ่งครับบอกว่าเยี่ยมไปเลยประเทศไทยไม่แพ้มาเลเซียทำคะแนนต่อเกาหลีได้ความภาคภูมิใจสำหรับอาเซียนคู่เกาหลีกับมาเลเซียอันนี้ก็ตังหงิดตังหงิดใจอยู่นะครับเพราะว่าเกาหลีเหมือนต้องการหลบญี่ปุ่นเลี่ยงญี่ปุ่นครับปล่อยให้มาเลเซียมายิงตีเสมอในช่วงท้ายเกมเหลี่ยมจัดจริงๆนะครับเกาหลีมาต่อที่อีกเม็ดนึงเลยครับเขาบอกว่านั่นหมายความว่าประเทศไทยแข็งแกร่งพอๆกับอาร์เจนตินาเลยนะขอให้โชคดีประเทศไทยฉันเชียร์คุณจากฟิลิปปินส์ช่างเป็นเกมที่ไร้ที่ติจริงๆเมนต่อมาก็บอกว่าฉันคิดว่าประเทศไทยมีระดับเดียวกันกับอาหรับพวกเขาได้พบโค้ชที่เหมาะสมแล้วขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยต่อมาครับอินโดนีเซียและไทยไปสู้ด้วยกันในรอบสิบหกทีมเราอาเซียนต้องสามัคคีกันยินดีกับประเทศไทยขอให้คุณโชคดีในการแข่งขันรอบต่อไปต่อที่เมนสุดท้ายเลยครับที่นำมาชมกันในคลิปนี้เขาก็บอกว่าประเทศไทยสมควรได้รับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนมาร่วมเชียร์ประเทศไทยและก็อินโดนีเซียส่งตรงเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศภูมิใจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากเวียดนามเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับของแฟนอาเซียนที่ได้เข้ามาคอมเมนต์พูดถึงชาติไทยเราในเกมที่เราเสมอกับซาอุดิอาระเบียและก็เข้ารอบส่งทีมได้สำเร็จแบบสวยหรูสวยงามเลยครับเป็นทีมจากอาเซียนทีมเดียวที่เข้ารอบแบบไม่ต้องลุ้นอันดับสามครับซึ่งอินโดเขาลุ้นอันดับสามและเขาก็เข้ารอบเนื่องจากโอมานกับคีร์กิสถานตกรอบนะครับเล่นด้วยศักดิ์ศรีต้องการชนะทั้งคู่ต้องการเข้ารอบทั้งคู่ก็เลยตกรอบกันทั้งคู่นะครับสำหรับโอมานกับคีร์กิสถานโดยในเกมต่อไปเนี่ยไทยเราก็จะพบกับอุซเบกิสถานนะครับทีมที่แอดยกให้เป็นทีมที่เราเจอแล้วเจอเป็นงานยากที่สุดรูปเกมเราสู้เขาไม่ได้สักทีครับเราเจอกันสำหรับคีร์กิสถานนั้นแข็งแกร่งมากโดยสรีระร่างกายที่สูงใหญ่และก็ทักษะความสามารถและก็มีความคล่องตัวและก็ยังไม่พอครับยังมีทีมเวิร์กที่ดีอีกเป็นทีมที่เราเหนื่อยนะแต่ก็เชื่อมั่นว่าฝีมือของอิชิและก็ผู้เล่นของไทยเราที่มีความมั่นใจในตอนนี้จะสู้กับคีร์กิสถานได้ครับยังไงก็รอติดตามกันนะครับสำหรับรอบสิบหกทีมของไทยเราเอาละส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้และก็คอมเมนต์แฟนบอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ